สวัสดีทุกคนนะครับ เอ้ย อืม เราได้เป็นนี่นะครับ เราได้เป็นคนธรรมดาเนาะ ทำ quest มันก่อนไป
สี่สิบบาท
เฮ้ย เรานิดเดียวเนาะ
ยังไม่พอเลย
เฮ้ย ใครกด ใครมาตรงนี้ก่อน เอาเลด เลด เน่า yellow เออ เลดทำอะไรอยู่อ่ะ เจียวเลดว่ะ หนี หนี นั่นไง เลด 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 เลด
อ๋อให้ไปสี่สิบเป็นแปดสิบ
ฉันไม่แน่ใจ
แหมมึงจะให้กูยืมสองครั้งอย่างนี้ด้วย ให้ทีเดียวก็ไม่ให้
I'm not
แล้วยืมอีกทีอีกที
เฮ้ยภาษาอะไรอ่ะ
ยืมทีสี่สิบต้องยืมมันสองครั้งนะ
โอเอ็มจี โอ เอ็ม จี English please English please Please เขียนอะไรวะ Please แล้วกัน English please ถามไปนะบู จะคลิปก่อนนะครับไม่แน่ใจ
แล้วแกเอาในนั้นเลยฟังอ่ะมีเรื่องกดใหม่แล้วเยอะแยะไปหมด
เราจับ ฆาตกรไม่ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวมันก็ลบเองมันเราไม่ได้บันทึกที
กูสงสัยคนหนึ่งนะ ผมเนี่ยสงสัยคนหนึ่งเลย
แปดสิบกับสามสิบร้อยยี่สิบ
ชัวร์ฉันไม่แน่ใจ I am not sure ฉันไม่แน่ใจนะครับ คือตอนแรกเลสมันก็อยู่ในห้องวงจรใช่ไหมล่ะ เลสอยู่ในห้องวงจรแล้วมีคนตายนะครับ ฆาตกรมีสองคนปะ มีคนเดียวใช่ปะ หรือสองคนเดียวใช่ไหม นั่นเลสไม่น่าจะใช่นะเพราะว่า จ้า ก็นะครับผม คิดว่าเลสน่าจะปลอดภัยแหละ เพราะว่าเลสมันอยู่ในกล้องวงจรเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ทำอะไร อืม แต่เมื่อกี้ทำไมประตูมันปิดเปิดนะ มันทำแม่งทำแม่ง Skip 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 กันก่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ
แปดสิบบาท
ภาษาอะไรกันวะเนี่ยนะครับ
ปกติซื้อให้ร้อยนึงแปดสิบบาท
อ่า ไม่มีใครโหวตเลยนะครับ เออเขาเล่นเป็นหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เอ้ย ไม่บอกด้วยนะครับ โอ้ ยังไม่แน่ใจเนาะ แต่มี เป็นพโลแค่หนึ่งคน โอเค กูจะตามแดงแล้วกัน แดงนี่ปลอดภัยมากที่สุดแล้ว เชื่อผม ชิบหายแล้วมึง red ไม่น่าใช่นะครับ เอ่อ not red is good นะครับ red is good red is not killer a man ชิบหายแล้วกูเสียว ก็แค่บล็อกอะเฮ้ย เฮ้ย ปั่นประสาทนี่ว่ะ ไอ้นี่มันร้าย ไอ้นี่มันร้าย ใครปั่นประสาทวะเอ้ย พูดหนึ่งในนี้ต้องมันต้องมีใครอะมันมันต้องมีใครที่เป็นอะ ผมทำก่อนแล้วกันนะครับ ปั๊บ เอาทำไม quest ไม่ขึ้นอ่ะ เอ้าโดนขังชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ใครมันปั่นประสาทวะ อย่าให้รู้นะ ฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยง เฮ้ย อย่า เฮ้ยออกซิเจนกำลังจะหมดนี่ว่า
ว่าเราใส่น้อย
เลดเหรอ
แก่ มันจะมี
เก้าห้าหนึ่งห้าสาม ขอทำหน้าที่มีประโยชน์
ตามมาก
อะไรอ่ะ ก็ถูกกันนี่ว่ะ เออชิบหายแล้วทำเออนั่นอะไรกด อ้าวเลด วู แวร์นะครับถามก่อนแวร์ ที่ไหนนะครับ ภาษาอะไรกัน ออกซิเจนออกซัว วูอะใคร ชินชู ภาษาอะไรกันวะ stack q stack stack กูอะวู ยังไม่รู้นะจ๊ะ the Q the Q nice จำไหมอยู่กับอยู่กับแดงปลอดภัยสุดนะครับ อูเนี่ยผมถามไปอูกรีนคิว อ่ามึงกินคิวกูก็กินคิวเอาปะล่ะ เอ้า เอ๊ะมันแปลกๆนะ อื ผมไปกับเลสดีกว่านะครับ ผมมั่นใจ ผมเชื่อเลสนะครับ เลสมึงไม่ใช่ เลส มึงไปจำแท็ก กูรอมึงทำแท็ก มึงไม่ทำแท็กอะ เลส ชิบหายแล้ว วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย สวยแล้ว มันเจ็บข้าว เชื่อไหม ดูคนเดียวนะครับ ดูคนเดียว Nice มันต้องมีคนเป็นล่ะ กูสงสัยเลส เลสมึงไม่ต้องตามมา เลส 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 <gasps> กิน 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 green green โอ้ my god green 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 กิน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god กิน กิน กินคิว กินคิว กิน yes ก green is is killer กิน is killer กิน อ่า ใคร <gasps> ชนะ <laughs> Nice อ้าว อะไรวะเนี่ย มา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  อีกสักตานะครับ <laughs> เสร็จกู ทำไมกูต้องได้สีชมพูวะ ไม่เข้าใจ หาวเลย ไว้อะไว้ทมิตวิททำไม ผมโปครับทุกคน ผมมีอะไรจะบอกผมโปนะ ผมโปวิ่งไวนะครับ Nice Oh my god อ้าว ออกเกมแล้ว อ้าว ออกเกมมาแล้ว Oh my god Oh my god มาแล้ว Nice Nice to meet you man. Come on, let's go. Yay. อ้าว ฮีฮี left the game. Oh, me is imposter. Yes, I will kill you, man. Nice. ฮิฮิ why Nice. คิวตรงนี้ยังไม่ได้เนาะ กูมาทำนี่ดีกว่านะ เห็นไหม เอ่อ เห็นไฟไหม เอ้ย ไฟดับ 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 มา มารวมกัน มัน ปั่นประสาท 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 เออ นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย What Where ที่ไหน ที่ไหนนะครับ Where เริ่ม <laughs> ซีป้า วู ใครเป็นคนเจอ ว้าว I am not sure กูจำไม่ได้นะ ฉันไม่แน่ใจนะ เอ้ย เดี๋ยว กูเจอ กูเป็นคนโหวตนี่หว่า มี skip นะครับ มี skip กูนึกว่ากูไม่ได้กดโหวต ฉัน skip เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี โอ้โห เมื่อกี้ไม่เนียนเลยอ่ะ คือกูนี่นะครับ เอ้ย อย่างน้อยก็มีคนออกไปแล้วเว้ย Come on what the fuck come on มานูซ่า มานูซ่า มานูซ่าไหนวะ Oh my god โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี เผลอไปกดปุ่มไอ้นี่นะครับ ปุ่มตกใจนะ <laughs> น้ำตาล ไอ้น้ำตาลกับไอ้เขียวเหรอ อาจทำให้ฉันต้องฆ่าแก อิมโพโลมีอยู่สอง impostor นี่ว่า อิมโพโลอะไรล่ะ น้ำตาลล่ะจ้า ไม่รู้ซะแล้วนะ ว่าที่พี่โมโห เป็นเพราะอะไร ดำหนี ดำหนี มันคิดที่จะหนี มันคิดที่จะหนี มาทำ quest มาทำ quest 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 เห็นเรียบร้อย ต้องหาจังหวะตอนปิดไฟว่ะ ปิดไฟเสร็จแล้ว อยู่ไหนกันเนาะ ไปเนียนทำ quest ไว้ดีกว่า ปื๊ด ปื๊ด ปิดไฟ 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 ปิด ปั๊บ พูดมากกว่า Nice หก ห้า สี่ ไปไหนกันหมดวะ Hello where are you Where are you from I'm from Thailand ใครอะ ฮีโจเหรอสวัสดี Where ถามก่อน where นะครับ where เซป้า เซป้าไดมาน่า มี skip มี skip
เขาบอกซี่โครงคุณหัก โชคไม่ดีนะ ถ้าทางคุณใจเย็นน่าดูเลยนะมือสังหารนั่นตายแล้ว <laughs> คุณจะเก็บความจริงไว้ทำไมนั่นไม่ใช่มือสังหารของเรา ผมบอกคุณแล้วสารวัตร
เสร็จตู
มีสองทางที่เราอาจจะดำเนินการต่อได้คือคนของผมจะพาคุณไปโรงพยาบาลแล้วเมื่อคุณน้องพร้อมเดินทางเมื่อไหร่พวกเขาจะพาคุณไปสถานี
จะไปไหนจะไอ้น้องชาย
จากนั้นผมจะเขียนรายงานชื่นชมตำรวจสากลที่ช่วยเหลือพวกเรา
เด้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 
พวกคุณจะได้เหรียญกล้าหาญ หรือผมอาจจะรายงานเจ้านายคุณเรื่องความไร้ประสิทธิภาพของคุณและการละเมิดกฎหมายของประเทศผม
เฮ้ย ว้าว
ข้อกล่าวหานี้จะเป็น
อู้ขอบคุณมาก
การในมอสโก
nice
เราควรดำเนินการอย่างไรล่ะฮะ
สะใจจริง
เขาเป็น
เป็น impostor นี่มันสะใจ
ไม่ลงนรกสัก
ออกนะครับ step การออกการออกแล้วเข้าใหม่คือการโชว์กระเดบ มาวะครบสิบแล้ว ไม่นะ อยากก็เป็นลูกพ่อ อ้าว impostor เอาใครก่อนดีนะ
อย่าโวยวายไปหน่อยเลย ต้องจับศพก่อน ซื้อมื้อเช้ามาให้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอนเนี้ยคือ เราต้องเนียนทำ quest ก่อนนะครับ แกล้งปิดห้องแกล้งปิดห้อง เราต้องทำการปิดไฟด้วยนะ เออ ให้บรรยากาศมันเร้าใจหน่อย ปั๊บเรียบร้อย
บอกหน้าฉัน สถานีรถไฟเดินเข้าประจำ เสียใจ
โอ้
ฉันจำที่เกิดอีกไม่ได้
โอ้ my god
ฉันสามารถ ไม่ต้องพูดแล้ว
ถ้าคุณคิดหาเหตุผลที่จะไม่ฆ่าฉัน
ว้าว I am not sure
ฉันไม่มีให้หรอกนะ
Yellow นะครับ บอกไปก่อน Yellow เหลืองเหลืองเหลือง
ฉันเป็นของในภพ เป็นทรัพย์สินของเขา อยากรู้ไหมเขาจ่ายให้ฉันเท่าไหร่ตั้งสามร้อย
Yellow ไม่ใช่ฉัน Yellow ไม่ใช่ฉัน เจ้าเหลืองไม่ใช่ฉัน
ครั้งก่อน
ชัวร์กูไม่แน่ใจ ไอไอซัด Yellow กูสงสัยสีเหลือง ยิมมี่กูสงสัยสีเหลือง Yellow look sus Yellow ดูน่าสงสัย
ฉันอยากตาย
อืม อืม เย่ เย่
แล้วคุณ
Skip skip
ไม่
ยังมีหลักฐานไม่พอนะครับ โอเค โอเคนะครับ เนียนไว้ nice
ถ้าเธอเข้ามา
เฮ้ย
เรื่องของฉันแบบนั้นอีก
nice
เข้าใจตรงกัน
ปิดปิดมึงปิดใช่ไหม
กินแซนด์วิชเธอสั่งฉันกลับบ้าน
โอ้ my god ไม่ใช่สีเหลือง no sorry
กินนะ
<sighs> ไม่ใช่ม่วง
หยุดพูดได้แล้วไม่งั้นฉันยัดใส่ท้ายรถ
ไอซัดอยู่นะครับ ไอซัดอยู่สงสัยนะ
วิตามินบีรวมตรา พี เอช Plus ให้ค่าเป็นด่างเล็กน้อย มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและระบบ
ปั๊บ เพื่อนฆ่าเรียงวะ เนียนเนียนเนียนไปกับทีม เนียนไปกับทีม ชินแล้วไปแล้วจ้า การปิดไฟนะจ๊ะ อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว โป๊ะโป๊ะ What? What? เซป้า เซป้าใคร มี not sure ฉันไม่แน่ใจ ไดมาน่าไดมาน่า เซเป <laughs> สงสัยกันเอง ว่า มี not sure ฉันไม่แน่ใจ มี skip มี not sure มี not sure Self report Why ฉันไม่แน่ใจ อือ แล้วก็คิวนี่หนึ่งคน <sighs> เนียนจริงๆ <laughs> เซฟตู้ Nice. Oh, so nice watch. พวกมึงจะต้องอยู่ในมิติแห่งความมืดที่นี่ตลอดไป นะ นี่แหละที่เขาเรียกว่า มิติแห่งอาถรรพ์ไง เปิดมึงเปิดตรงไหนมึงเปิดตรงไหน โป๊ะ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  Nice. เราต้องหาใหม่ ปั๊บ ต้องรอไฟ What? Spell. Yeah. I sat. อืม I sat back.
หืม
นี่ว่า
ไอสัตว์แค่สงสัยน้ำตาล
โลตัสอันนี้ ทองมันจะอยู่หน้าประตูทางเข้าพอดีเลยร้านทองอะพี่ตรงทางผลไม้สีทอง
โอเค not sure โอเคไม่แน่ใจ โอเค not sure
ผมยาวเลยเหมือนผู้หญิงเลย
not sure โอเค โอเค not sure ไม่แน่ใจ มี skip เอ็กซ์ ดี อืม มี skip มี not sure
อย่านะอย่านะ มือถือปืนด้วย
อืม
ควงเป็นถาดเป็นถาดมาเลยใส่
<laughs>
โอ้เป็นถาดถาด จับเป็นด้วย
ค่าหนึ่งค่าสอง โอ้ย ชิวๆแล้วกู
เป็นผัก
ปึ๊บโดดข้ามโต๊ะ
มึงเสร็จกูแน่
ไปแล้ว
อืม เป็นฆาตกรยังไงให้เนียนนะ
โดดเข้าเลย
เรียบร้อยไฟดับจ้า แต่วันนี้ก็ไปปั่นประสาทก่อนก่อนนะจ๊ะ
ไอ้นี่เสียงตายมั่งเนี่ยไม่กลัวไม่ได้สนใจใครสนใจทองเดียว
ปั๊บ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 
ขนาดคนก็เยอะนะ
อืมเรียบร้อย
อ่า
คนก็เยอะ
แค่นี้ก็ไม่มีใครกล้าแก้แล้วพวกโง่
แต่คนก็หนีตายหมดเพราะว่าคนมันเห็นปืนมันก็กลัวแล้วไง
ยืนรอเลย
ไม่มีใครมาช่วยแล้ว
นี่เสร็จกู มึงไม่ซ่อมกันเลยเหรอ
ได้สองร้อยบาท
ไม่เป็นไรนะกูไม่ซ่อม ไอมีใช่ไหม
ขี่จักรยาน
<laughs> คิดจะแต่งเปรี้ยว
มันมันมันออกได้ไงพอมันได้ปุ๊บมันออกได้
ปั๊บ
สะพานของร้าน
สะใจจริงๆ